สวัสดีค่ะพี่น้องขายินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการณัฐรดาพาแซ่บนะคะพี่น้องขามื้อนี้ณัฐรดามีเมนูแซ่บๆยั่วๆนะคะพี่น้องขาเมนูอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องพี่น้องว่าอีหยังนี่ค่ะพี่น้องขาเมนูอัน ณัฐรดา อยู่บ้านณัฐรดาเพิ่นไปไต่แมงนะคะพี่น้องคะเกี่ยวข้าวแล้วก็เปิดไฟไต่แมงนะคะ อันนี้คือแมงดานะคะพี่น้องคะหรือว่าแมงดานานะคะณัฐรดาเอามาทอดนะคะพี่น้องคะมาแซ่บๆกับณัฐรดานะคะณัฐรดาได้อัน ข้าวเหนียวค่ะ กับข้าวเหนียว ลองกินเบิ่งนะคะณัฐรดาจะกินอัน ขั่วส่วนมากจะขั่วนะคะ อันนี้ก็เลยลองทอดเบิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแมงดาแม่นะคะ ถ้าแมงดาผู้มันจะหอมเอาไปตำแจ่ว แจ่วเอาไปตำป่นนะคะ กรอบกว่านี้ อันนี้ณัฐรดาทอดนะคะ บ่มีไข่ ลุยเลยนะคะ พี่น้องขามาแซ่บๆแซ่บๆกับณัฐรดาค่ะ กรอบดีอยู่ มันแซ่บพี่น้องขา จะมีกลิ่นหอมนิดๆ แซ่บ หอม หอมอ่อนๆ ถ้าตัวผู้จะอัน กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมค่ะ เอาไปจี จีตำกับแจ่ว ขาก็กินได้ กรอบพี่น้องขา ณัฐรดาทอดบ่ได้แกะปีกนะคะ ทอดหมดโตเลยนะคะ ตัวบักใหญ่ค่ะ มาพี่น้องขา เสียดาย มัน อยู่บ้านณัฐรดา เพิ่นขายนะคะ ตัวผู้บ่ตัวละ 20 บาท ตัวแม่ก็ตัวละ 10 บาท ตัวผู้เอามาจ้ำแจ่วนะคะ ตัวผู้จะเป็น ตัวเถิกจะตัวน้อยกว่าตัวแม่นะคะ พี่น้องขา จะหอม จี่ไฟจะหอมนะคะ แซ่บ เกี่ยวข้าวแล้วก็พากันไต่แมงพี่น้องค่ะ ไต่แมงขุดอีปู แซ่บ บ่ทันได้ไข่นะคะ บ่ทันได้มีตัวไข่ หอม แซ่บพี่น้องค่ะ หอมอ่อนๆ เสียดายค่ะ กรอบๆ ทอดโดนจักหน่อยก็เนียน ก็จะกรอบนะคะพี่น้องค่ะ ณัฐรดาทอดคราวเดียว เนื้อจะอยู่หน้าเอิกนะคะ มันอยู่ท้อง บ่ได้พ้อตัวไข่อยู่พี่น้องค่ะ หอม มัน หอมอ่อนๆ ได้หลายๆ พี่น้องคะ แต่สะออนเพิ่นไต่แมงนะคะ แมงจีเต่า แมงจีซ้อน แมงจีดีดนะคะ ตอดปวดนะคะพี่น้องค่ะ ถ้าถืกตอด ถืกตอด ปวดบ่เอาเรื่องนะคะ มันนะคะพี่น้องค่ะ จะมีรสหอมนิดๆ แซ่บ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องค่ะ แต่ตัวใหญ่นี่จะเป็นตัวแม่นะคะ ตัวน้อยๆ อ่ะ จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะหอมๆ เอาไปตำแจ่ว เอาไปจี่นะคะ จะหอม ตำแจ่ว ท้องไข่อุ้มปุ่มอ่ะ แซ่บพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วนะคะพี่น้องขา สำหรับเมนูมื้อนี้นะคะ เมนูทอดแมงดานะคะ พี่น้องขา แซ่บหอมมันนะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งณัฐรดานะคะ มาแซ่บๆกับณัฐรดานะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ณัฐรดานำนะคะ พี่น้องขา เพื่อณัฐรดาจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ได้มาแซ่บๆกับพี่กับน้องทุกๆมื้อเลยนะคะ พี่น้องขา ติดตามณัฐรดาได้คลิปหน้านะคะ ว่าณัฐรดาจะมีเมนูอิหยังมาแซ่บๆกับพี่กับน้องนะคะ มากินกับพี่กับน้องเช่นเคยทุกๆมื้อเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สาก่อนนะคะ พี่น้องขา ขอให้พี่น้องมีความสุขกันสู่ผู้สู่คน ร่ำๆรวยๆค่ะพี่น้องขา สวัสดีค่ะ